ทยของเรามองแค่คนข้างบ้าน มองแค่คนหน้าบ้าน เราเห็นว่าวงการมวยนะครับ วันนี้มีวันลุมพินีนะครับ เราเห็นวงการมวยเนี่ย ประเทศไทยของเราก็ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งนะครับ ที่มีศิลปวัฒนธรรมด้านมวยเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่แล้ว แต่ว่าในแง่ของการ ต่อยในแง่ของการเล่นการพนันในแง่ของการเวทีต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถทำให้นักมวยเนี่ย break through ขึ้นไป คือมีรายได้เนี่ยมากกว่าค่าตัว สูงสุดก็แค่หลักแสนนะครับ เราเห็นมวยเงินแสนเนี่ยมา30-40 ปีแล้วถ้าใครอยู่ในวงการ แล้วก็มันไม่สามารถขึ้นไปเป็นหลักล้าน หลัก5 ล้าน หลัก10 ล้านได้ ก็เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับการพนัน มันเกี่ยวข้องกับตั๋วที่เข้าชม มันเกี่ยวข้องกับ คนที่เล่นนะฮะ มันเกี่ยวข้องกับกรรมการ มันเกี่ยวข้องกับหัวหน้าค่าย มันเกี่ยวข้องกับหลายสิ่งหลายอย่างที่มันฝังรากลึกในนั้นเนี่ย มันจึงทำให้ไม่สามารถที่จะทำให้ รายได้ส่วนใหญ่มัน สมควรที่จะเป็นส่วนแบ่งที่ยุติธรรมสำหรับนักมวย แต่วันนี้เมื่อมีคนคนหนึ่งนะครับ เจ้าของวันลุมพินีเนี่ยเขามาใช้ คอนเซปต์ใหม่นะครับ คือการชกมวยเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีรายได้จากตั๋วเข้าชม ไม่จำเป็นจะต้อง มีรายได้จากการอัดฉีดจากเซียนมวย ไม่จำเป็นจะต้อง เรียกอะไรนะครับ มีรายได้จากการทำที่ไม่ถูกไม่ต้องนะ แต่ว่ามีรายได้จากการทำมวยเนี่ยให้เป็น sport entertainment sport entertainment หมายความว่า โชว์ศิลปะการต่อสู้นะครับ มวยไทยเนี่ยไปสู่คนอีก 170 ประเทศทั่วโลก ซึ่งทุกคนก็อยากดูอยู่แล้วมวยไทย แล้วก็เก็บค่าถ่ายทอดเก็บค่าลิขสิทธิ์ แทนที่จะมา หวังรายได้จากเงินผ่านประตู หวังรายได้จากเซียนมวย หวังรายได้จาก สิ่งที่มันเห็นอยู่เงี้ยเขาก็ใช้เป็นลักษณะของ การแชร์ออกไป